สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยากับมีแนวทางแหละครับเป็นตัวเลขของเรานะครับเนาะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกครับเป็นวันพุธครับ พุธที่ยี่สิบหกสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาด้วยครับเด้อครับ ครับเซียนนอนนาก็ได้นำตัวเลขมาให้แล้วครับเลขโชคเลขหมานเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับ งวดที่แล้ว เซียนนอนนาครับ มางามครับ ถือว่าเข่าเนาะครับเนาะครับถือว่าเข่าแต่ว่าอยู่นอกวงกลมบ่อยู่ในตัวเจาะครับ ตัวเด่นของเพิ่นก็เป็นห้าหกครับ ครับงวดที่แล้ว วันที่ยี่สิบสี่ครับเป็นมื้อวันจันทร์ครับ เซียนนอนนาหลุดไปที่ห้ากับหกครับกลุ่มเด่นหกครับ ตัวร่องก็เป็นห้าครับ เลขที่ออกเนาะครับเนาะครับลืมบอก เลขที่ออกก็เป็นสี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าสองแปด สี่ห้าสองแปดครับ สี่ห้าเป็นเลขล่าง ล่างครับเป็นสี่ห้าครับ เอา ครับสำหรับเซียนนอนนาก็มีสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ ครับมาห้าเนาะครับเนาะครับมาห้า เลขรูดมาห้าครับ ตัวนี้ก็ห้าเลขวินครับ ครับสำหรับตัวเลขเพิ่นให้มากก็มีห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าหกห้าหกนี่เป็นตัวกลุ่มเด่นของเพิ่น ห้าสี่นี่เป็นตัวรองครับแต่ว่าเป็นตัวกลับ เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะหันหลังเอา หันหลัง ครับอันนี้เป็นสูตรของเซียนนอนนาเลยครับเด้อครับ ก็เป็นหกสามหกเจ็ดหกหกครับ เลขที่ออกก็สองแปด สองแปดบ่มีเนาะครับเนาะครับเอา มาตราหาสี่ครับเป็นตัวกลับ สำหรับเลขสามตัวสามตัวกับหกเจ็ดสี่ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ ก็หลุดครับเลขสามตัวหลุดครับ ครับ เป็นเก่งมาทั้งหาพุ่นละครับ ครับเด่นเด่นหาหาหนึ่งศูนย์ครับ ก็บ่เข้าอันนี้ก็หลุดครับ ก็มีเข้ามีหลุดครับ เข้าก็มีหาซี่ครับแต่ว่าเป็นตัวกลับครับ อันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนานะครับเด้อครับงวดที่แล้วครับ ครับชุดนี้เพิ่นก็เอามาให้แล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับสำหรับตัวเลข มาแล้วครับ ที่ได้ ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้องถ่าอยู่เนาะครับเนาะผู้ถ่ากระถ่าครับ เอา เบิ่งกันไปนำกันเรื่อยๆครับสำหรับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ก็อย่าลืมครับสำหรับรัฐบาลไทยเพิ่นก็สิลงมาเรื่อยๆแล้วครับ ครับติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับสู่กันไปเรื่อยๆเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ ขอขอบพระคุณนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ลาวพัฒนาล่ะครับ ลาวพัฒนา ประจำวันพุธ วันพุธที่ยี่สิบหก สองหก กุมภาครับกุมภาพันธ์ กะหกแปดครับหกแปดพศ ครับสำหรับชุดนี้เซียนนอนนาหลุดไปที่ศูนย์กับเก้าครับ เลขหลุด ศูนย์ กับเก้า ครับอันนี้เป็นศูนย์กับเก้า ศูนย์และเก้าครับอันนี้ ครับสำหรับเลขจับคู่ครับโอ้เลขวินเพิ่นครับเลขวินโทษที่ เอาไปวินนะครับเด้อครับ เก้าศูนย์ สองเจ็ด เก้าศูนย์สองเจ็ด ครับ เก้าศูนย์สองเจ็ด จับคู่หกคู่ครับมีหกคู่ด้วยกันครับมีศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์แปด เก้าเจ็ด เป็นเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าสี่ ตัวสุดท้าย เก้าศูนย์ ครับมีหกคู่ครับ เก้าสี่เก้าศูนย์ อันนี้เป็น ชุดสองตัวครับบนล่างครับ ชุดสองตัวบนล่างครับ ทางเซียนนอนนา ครับสำหรับเลขสามตัว เลขสามตัวคนยาวเลยตัวนี้ครับเจ็ด แปด เก้าครับ สอง ศูนย์สี่ ครับมีอยู่สี่มีอยู่สองหางครับเพิ่นให้มาสองหาง สองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับชุดนี้ เลขบ่หลายครับ เลขน้อยๆ เซียนนอนนา ครับงวดที่แล้วก็แตกครับแตก แตกตกกลับหลังครับ ไปไปกลับ ไปกลับเอาเด้อครับเด้อครับไปกลับเอาครับ เลขบ่หลายครับเลขหน่อยๆปล่อยเลยเพิ่นว่า ครับลาวพัฒนามาเบิ่งเพิ่นกลุ่มเด่นตัวใดแน่ครับ ศูนย์กับเก้า เพิ่นให้มาศูนย์กับเก้า ตัวรูดครับ เก่งไปที่ศูนย์ครับ ศูนย์ตัวรองเป็นเก้านะครับเด้อครับ ก็มีเลขสี่ตัวนี่แหละครับเอาไปจับเอาครับ ครับตัวสุดท้ายเพิ่นกับศูนย์เก้าครับ ศูนย์สี่ครับตัวรองของเพิ่น ร่องไว้ครับร่องไว้ อันนี้เป็นตัวเลข ครับสำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้ขัดกับพานครับ ทางช่องก็เสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งไปจังซั่นล่ะครับครับเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะครับเพื่อความบันเทิงครับ ครับอันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ แม่นมาตลอดครับสำหรับเซียนนอนนาครับ ตัวเลขสวยๆงามๆครับ งามเนาะครับเนาะครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับสองทุ่มโดยประมาณมื้อแลงครับ ก็เพิ่นให้ไปรูดที่ศูนย์นะครับเด้อครับศูนย์กับเก้าครับ กลมเด่นกับศูนย์แหละครับตัวเด่นของเพิ่นครับ เก้าศูนย์สองเจ็ดครับอันนี้เป็นเลขสี่ตัว เก้าศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ด งามครับศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์แปดแหละครับสำหรับศูนย์ครับ เจ็ดเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แปดสี่ เก้าศูนย์ครับ กลมเด่นเก้าศูนย์ครับเอาแคปหน้าจอพี่น้องก็ได้ครับ ครับโชคๆมันๆด้วยครับเด้อครับเฮงๆรวยๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ